ถ้ามีเวลาโกรธ ก็ต้องมีเวลาปฏิบัติธรรม ธรรมะโดยพระไพศาล วิสาโล จิตถ้าไม่ฝึกจะกลายเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเรา เพราะหนีเท่าไรก็หนีไม่พ้น ศัตรูที่คนข้างนอก เรายังพอมีโอกาสหนีได้บ้าง หาคนมาคุ้มกันได้บ้าง แต่ถ้าศัตรูอยู่ในใจ เราไม่มีทางที่จะหนีพ้น ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่น เพราะฉะนั้น การฝึกจิตโดยเฉพาะการเจริญสติ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของชีวิต หลายคนก็รู้และมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติ แต่พอกลับไปแล้วก็เจอสภาพแวดล้อมเดิมๆ เจอภารกิจการงานในครอบครัว ในที่ทำงาน รวมถึงสิ่งยั่วเย้ายวนใจ และกิจกรรมต่างๆที่ชวนให้หลงไหล สุดท้ายหลายคนก็บอกว่า ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม บ่อยครั้งคำว่าไม่มีเวลาปฏิบัติ เป็นข้ออ้างของกิเลส เราเคยถามตัวเองบ้างไหมว่า ในเมื่อเราไม่มีเวลาปฏิบัติ แต่ทำไมเรามีเวลาโกรธ ไม่ได้โกรธเป็นชั่วโมงนะ โกรธเป็นวันๆ บางทีก็เป็นอาทิตย์ ทำไมเวลาเราเศร้า มีเวลาเครียด มีเวลาวิตกกังวล ทำไมเรามีเวลาให้กับสิ่งเหล่านี้ ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจ แต่ว่าสิ่งดีๆที่ทำแล้วจะกอบกู้ชีวิตจิตใจเรา เรากลับบอกว่าไม่มีเวลา น่าแปลกที่เราไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม ไม่มีเวลาไปหาพ่อแม่ ไม่มีเวลาออกกำลังกาย แต่มีเวลาเศร้า มีเวลาเครียด มีเวลาวิตกกังวล จมปลักอยู่เป็นชั่วโมง จมปลักอยู่เป็นวัน เกิดอะไรขึ้น บางคนรู้ว่าต้องปฏิบัติ แต่ว่าเขาก็มีอะไรต่ออะไรที่ให้ทำมากมาย ก็ต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำมันเป็นสิ่งสำคัญหรือไม่ บางอย่างก็ไม่สำคัญ แต่ว่าเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับชีวิต เช่นไปช้อปปิ้ง เล่นไลน์ เล่นเฟซบุ๊ก หลายคนบอกว่าไม่มีเวลาปฏิบัติ แต่มีเวลาเล่นไลน์ มีเวลาเล่นเฟซบุ๊ก มีเวลาเดินเที่ยวห้าง มีเวลาดูละคร อาทิตย์หนึ่งก็หลายสิบชั่วโมง ถ้ารวมเล่นอินเทอร์เน็ตก็เป็นร้อยชั่วโมง อันนี้เป็นเพราะเราจัดลำดับความสำคัญผิดพลาด สิ่งที่ไม่สำคัญก็เลยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญขึ้นมา ที่จริงแล้วการปฏิบัตินั้นเราไม่ได้ใช้เวลามาก คนที่บอกว่าไม่มีเวลาปฏิบัติ ขอถามว่ามีเวลาอาบน้ำไหม มีเวลาถูฟันไหม มีเวลากินข้าวหรือเปล่า มีเวลาแต่งตัวไหม ถ้ามีเวลาทำสิ่งเหล่านี้ ก็แสดงว่าเราก็พอจะมีเวลาปฏิบัติธรรม เพราะว่าการปฏิบัตินั้นไม่ได้แยกขาดจากกิจกรรมเหล่านี้เลย เวลาเราอาบน้ำเราก็ปฏิบัติได้ เวลาเราถูฟันเราก็ปฏิบัติได้ กินข้าวก็ปฏิบัติได้ ล้างจานก็ปฏิบัติได้ ปฏิบัติอย่างไร ก็ปฏิบัติอย่างมีสติ ทำกิจเหล่านี้ด้วยความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไม่ปล่อยให้ใจลอย แค่ทำทีละอย่างในชีวิตประจำวัน ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้ว เวลาอาบน้ำ ใจก็อยู่กับการอาบน้ำ ไม่ใช่อาบน้ำแค่กาย แต่ใจยังคิดถึงงานการอยู่ คิดว่าจะทำอะไรให้ลูกกินเช้านี้ คิดว่าประชุมเช้านี้จะพูดอย่างไรดี อันนี้ถือว่าเราทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน ผลที่ตามมาก็คือ ใจลอย ใจฟุ้ง แต่ถ้าทำทีละอย่าง กินข้าว ใจก็อยู่กับข้าว อาบน้ำ ใจก็อยู่กับการอาบน้ำ ถูฟัน ใจก็อยู่กับการถูฟัน ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้ว เป็นการเจริญสติไปในตัว การเจริญสติก็คือ ตัวอยู่ไหน ใจอยู่นั่น ตัวอยู่นี่ ใจก็อยู่ที่นี่ ตัวอาบน้ำ ใจก็รับรู้ว่ากำลังอาบน้ำ ซึ่งเป็นผลดีด้วย ทำให้จิตใจพลอยได้รับความสดชื่น เวลาอาบน้ำล้างหน้า ถ้าใจอยู่กับกาย ใจจะรับรู้ถึงความรู้สึกสดชื่น ขณะที่น้ำสัมผัสกาย เป็นการเติมความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับชีวิตของเรา ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5แต่ถ้าเวลาอาบน้ำล้างหน้า ใจกลับลอยไปคิดเรื่องอื่น นอกจากจักไม่ได้รับรู้ความสดชื่นแล้ว ยังเกิดความเครียดเกิดความวิตกตามมาด้วย อันนี้เรียกว่า ละทิ้งความสุขที่ชอบธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า อย่าละทิ้งความสุขที่ชอบธรรม คือความสุขที่ไม่ได้เกิดจากการเบียดเบียนผู้อื่นหรือการเอาเปรียบใคร แค่อาบน้ำถูฟันกินข้าวก็มีความสุขเกิดขึ้นในใจที่เรารับรู้ได้ ไม่ต้องไปหาความสุขที่ไหนหรอก ความสุขหาได้จากชีวิตประจำวัน เหมือนกับความงดงามของธรรมชาติที่จรรโลงใจ มันมีอยู่รอบตัว อย่างที่เมื่อวานที่พวกเราไปทำกิจกรรมจัดดอกไม้จัดใจ เราก็พบว่าความงามนั้นมีอยู่ทุกแห่งทุกหน กิ่งไม้แห้งใบไม้ที่ถูกหนอนกัดเป็นรู มันก็มีความสวยงาม อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นเป็นไหม ความงามของธรรมชาติมีให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องไปหามองหาแถวอุทยานแห่งชาติ มันมีอยู่รอบตัว รอบบ้านรอบโรงเรียน ความสุขก็เหมือนกัน เราสามารถรับรู้ได้ ถ้าใจเราเปิดรับ ใจเราเปิดรับได้เพราะใจเรามีความรู้สึกทั่วพร้อม ไม่ลอยไม่ฟุ้ง ถ้าเราทำอะไรก็ตามด้วยใจที่มีสติ วางความคิดต่างๆลง รับรู้ว่ากายทำอะไร เรียกว่ารู้กาย รับรู้ความสุขที่เกิดขึ้น เรียกว่ารู้เวทนา รู้แต่ว่าไม่ยึดติด รู้ว่าเวลามีความเจ็บปวดที่กายเราก็รู้แต่ไม่ยึดไม่ติด วางมันลงได้ ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ในชีวิตประจำวัน จะไม่มีคำพูดที่ว่าไม่มีเวลาปฏิบัติ ถ้ามีเวลาสอนหนังสือมีเวลาทำงานนั่นแหละคือเวลาที่เราสามารถปฏิบัติธรรมได้ ไม่ใช่ว่าต้องปฏิบัติในรูปแบบ แต่เป็นการปฏิบัติที่กลมกลืนไปกับวิถีชีวิตประจำวัน หรือปฏิบัติขณะทำงาน อย่างที่ท่านพุทธทาสเรียกว่าการทำงานก็คือการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นถามใจเราดู ทุกครั้งที่เราคิดว่าไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม ถามว่า 1. ทำไมเรามีเวลาโกรธ ทำไมเรามีเวลาเครียด ทำไมเรามีเวลาเศร้า 2. เรามีเวลาอาบน้ำ มีเวลาถูฟัน มีเวลาล้างหน้าหรือเปล่า ถ้ามีเวลาทำสิ่งเหล่านี้ ก็จะไม่มีข้ออ้างว่า ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม